สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตโวยหลังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดจองโมเดอร์นาดราม่าราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทกลายเป็นดราม่าร้อนโซเชียลเมื่อทางเพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์ข้อมูลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รายงานว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาจะเปิดให้จองวัคซีนทางเลือกสำหรับองค์กรนิติบุคคลและโรงพยาบาลโดยเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันซิโนฟาร์มอัตราเข็มละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทและวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันโมเดอร์นา ห้าสิบ ไมโครกรัม อัตราเข็มละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลาม ชาวเน็ตส่วนใหญ่ไม่พอใจกับเรื่องดังกล่าว เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางเอกชนได้เปิดจองวัคซีนทางเลือกในราคาเข็มละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งเปิดให้จองมานานหลายเดือน แต่ปัจจุบันยังไม่มีวี่แววแน่ชัดว่าจะได้รับวัคซีนเมื่อใด ชาวเน็ตจึงพากันตั้งคำถามว่าเหตุใดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถึงได้เปิดให้รับจองแล้วมีราคาถูกกว่าของเอกชน แบบนี้เรียกว่าเป็นการชิงตัดหน้าและเอาเปรียบเอกชนหรือไม่ ต่อมามีชาวเน็ตบางส่วนได้ชี้แจงว่าสาเหตุที่ราคาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถูกกว่าของเอกชน เป็นเพราะวัคซีนที่เปิดจองเป็นเข็มกระตุ้นขนาด ห้าสิบ ไมโครกรัม ขนาดปกติ หนึ่งร้อย ไมโครกรัม จึงไม่แปลกที่มีราคาถูกกว่า ซึ่งอย่างไรก็ตามชาวเน็ตยังคงสงสัยอยู่ดีว่าก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลได้อนุญาตให้เอกชนนำเข้าวัคซีนทางเลือกได้ แต่ต้องมียี่ห้อไม่ซ้ำกับของรัฐ แล้วเหตุใดตอนนี้ทางรัฐถึงได้เปิดให้จองวัคซีนที่ยี่ห้อซ้ำกับเอกชนได้ อีกทั้งวัคซีนโมเดอร์นาที่สั่งจองไป เมื่อใดจะได้ฉีดต้องถูกเลื่อนไปเรื่อยๆอีกนานเท่าใด และที่สำคัญมันไม่ควรมีใครต้องเสียเงินเพื่อให้ได้รับวัคซีนตั้งแต่แรกทั้งสิ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ